มาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง เกิดปรากฏการณ์ซึ่งหลายคน อาจตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือลูกไฟ ขนาดใหญ่ และมีเสียงระเบิดบนฟ้าด้วยพร้อมกับแรงสั่นสะเทือน
ไม่ทันแต่มัน มันตกใกล้ๆหน้าเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่ฮะ อย่างระยองดูสักทีหนึ่ง เจนลูกไฟดวงใหญ่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเป็นทางยาวสว่างจ้าแล้วหายไปในไม่กี่วินาที สีส้มอมเหลือง อีกคลิปหนึ่งบันทึกจากกล้องหน้ารถ
เห็นปะ
เป็นสีฟ้าอมเขียวพุ่งผ่านท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว
อะไรตกอ่ะ เห็นปะ เห็น
อันนี้คือระยอง
อะไรตกอ่ะ
ค่ะ
ที่ชลบุรี
ก็มีประชาชนบันทึกภาพเป็นลูกไฟดวงใหญ่นะคะ เคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงค่ะ เป็นแสงสีส้มอมเหลือง หลังจากนั้นแตกตัวเป็นสะเก็ดไฟเล็กๆ
พระนครศรีอยุธยาครับ
ที่ถนน
กล้องหน้ารถบนซูเปอร์ไฮเวย์
ก็เห็นลูกไฟดวงใหญ่เป็นสีฟ้าอมเขียว
อะไรอ่ะดูดิดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหม
พุ่งผ่านท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว
เห็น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 
คืออะไรอ่ะ
ฝนจะตกแล้วมั้ง
ไม่ใช่ กล้องนี้มัน connect มาวะ
ไม่ใช่
เนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะดูดิดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม
เห็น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 
คืออะไรอ่ะ
อ่ะ เราเห็นภาพนะครับทุกผู้ชม
ไม่ใช่
ดูเหมือนจะมีที่สัตหีบนะครับ
กล้องนี้มัน connect มาวะ
ทะเลสัตหีบ อันนี้อีกจุดหนึ่ง อ่า
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะดูดิดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม
เห็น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 
คืออะไรอ่ะ
ฝนจะตกแล้วมั้ง
ไม่ใช่
ขณะที่สมาคมดาราศาสตร์ไทยระบุว่าดวงไฟที่พบเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาติ คือฝนดาวตกเทาริด
มีต้นกำเนิดจากดาวหางดวงหนึ่งนะคะ ทู พี อี เอ็น ซี เค อี เชื่อกันว่าเป็นซากขนาดใหญ่ของดาวหางโบราณขนาดใหญ่ สี่สิบ กิโลเมตร ที่แตกสลายไปเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน แล้วฝนดาวตกเทาริสจะกลับมาให้ชมอีกครั้งในช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงต้นเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ อาจจะมีจำนวนดาวตกสว่างเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวจะมีอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รายเดือนนี้ต่อเนื่องต้นเดือนพฤศจิกาและจะเพิ่มขึ้นด้วย นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า
เกิดจากกลุ่มเศษฝุ่นจากดาวหางเนี่ยค่ะ ที่ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสดึงให้รวมตัวกันหนาแน่นในอวกาศ
และ
พอโลกเลื่อนผ่านบริเวณนี้เราก็อาจจะเห็นจำนวนดาวตกมากขึ้น โดยเฉพาะดาวตกประเภทที่เคลื่อนที่ช้าและมีความสว่างสูงค่ะ
เหตุการณ์นี้ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สองห้าสี่แปด สองห้าห้าแปด ข้อมูลคำนวณวงโคจรบ่งชี้ว่าอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในปีนี้หกแปดแล้วก็เกิดจริงๆนั่นก็คือต้นกำเนิดจากดาวหาง สอง พี อี เอ็น ซี เค อี อ่านไม่ถูกก็ขออนุญาตเรียกอย่างนี้ก็แล้วกัน
มันตกใกล้ๆหน้าเลยนะ
เอาเป็นวงรอบนะครับทุกผู้ชม
ค่ะ
ฝนดาวตกเทาริด จากดาวหางดวงนี้ซึ่งเป็นซากขนาดใหญ่ของดาวหางโบราณขนาด สี่สิบ กิโลเมตรแตกสลายไปเมื่อหมื่นปีก่อน และเป็นวงรอบก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตามการคาดการณ์พอดีเลยอ่ะดูภาพนี้ปิดท้ายแล้วช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าสาธิตครับ
ไม่ทันแต่มัน มันตกใกล้ๆหน้าเลยนะเมื่อกี้เนี่ย